ตื่นเช้ามานะคะ เราก็มักจะเปิดกราฟเนาะสำหรับคนใหม่นะคะ อาจจะเปิด demo นะคะ บางคนก็ลงทุนด้วยพอร์ตจริงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ บางคนก็เทรดไปเทรดมานะคะ ก็ยังติดลบอยู่นะคะ แต่นั่นก็คือทุกๆออเดอร์ของคุณนะคะ ต้องมา จากประสบการณ์นะคะ มันจะมีประสบการณ์ โอ๊ย เข้าตรงนี้แล้วไม่ได้เงินนะ เราต้องเข้าตรงไหนอะไรยังไง เราก็จะมักจะหาวิธีการนะคะ ที่จะทำกำไรจากตลาดนี้ให้ได้นะคะ สรุปแล้วนะคะ เวลาที่เราเปิดนะคะ ไม่ว่า buy หรือ sell นะคะ ไม่ว่า buy หรือ sell การตัดสินใจของเราเพียงแค่ตัวของเราเองในการตัดสินใจกด buy หรือกด sell นั้น ถ้าคุณจะมีกำไร นะคะ เหตุผลมีอยู่เพียงเหตุผลเดียวเท่านั้นนะคะ คือคุณต้องเห็นแบบเดียวกันกับคนส่วนใหญ่ในตลาด คุณจะต้องมีความคิดเดียวกันกับคนในตลาด แล้วตอนนี้คนในตลาดกำลังทำอะไรอยู่ นะคะ คนส่วนใหญ่ที่นั่งดูนะคะ ในกราฟเดียวกับคุณ เขากำลังทำอะไรอยู่ นะคะ มาเขาบอกโอ๊ย จะรู้ได้ยังไงล่ะ แล้ว ขนาดฉันเองฉันก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่า เอ้า แล้วใครเทรดมั่งล่ะ จะได้โทรไปถามถูกไหมนะคะ ซึ่งนะคะ พฤติกรรมของแท่งเทียนต่างๆนี่แหละนะคะ คือตัวบ่งบอก นะ คือตัวบ่งบอก แต่คราวนี้ถ้าเราเห็นกราฟแค่นี้เนาะ คุณลองดูนะ ถ้าเห็นกราฟแค่นี้คุณไม่รู้จะทำอะไรกับเขาอะ โอเคป่ะนะคะ คุณก็ไม่รู้จะทำอะไรกับเขา เดี๋ยวมีตัวช่วยมานะคะ เดี๋ยวหมูลองเอาตัวช่วยมาให้นะคะว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ มีคนนะ มี indicator คอยบอกเลย กด buy กด sell นะคะ อุ๊ย buy ต้องมาแล้วนะ sell ต้องมาแล้วนะ แบบนี้ดีไหมคะ นะคะ แบบนี้จะช่วยคุณหาจุดเข้าได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และหาจุดทำกำไรให้กับคุณได้นะคะ ยิ่งถ้าเป็นสายนะคะ เทรดสั้นนะคะ day trade นะ เทรดสั้นเก็บกำไรนะคะ ประมาณ ห้า ห้า pip สิบ pip นะคะ หรือว่า ห้าสิบ จุด ร้อยจุด สบายมากนะคะ บอกเลยว่าสามารถทำกำไรให้กับคุณได้จริงๆนะคะ สนใจนะคะ ที่อยากจะมีนะคะ เทมเพลตแบบนี้ไว้นะคะ ไว้ด้วยตัวเองโดยเราไม่ต้องไปนั่งรอนะคะ ใครมาบอกโอ๊ย buy ตรงนั้น sell ตรงนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ นั่งดูกราฟไปด้วยนะคะ แล้วก็ศึกษาเรามีทั้งแนวรับแนวต้านให้กับคุณเลยนะคะ สนใจนะคะ อยากจะได้เทมเพลตนี้ไว้ในครอบครองนะคะ ก็สามารถนะคะติดต่อนะคะกับ contact ที่จะวางไว้ใต้ลิงก์นี้นะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ